ฉันจะเป็นยูนาบีได้หรือเปล่าโอ๊ย เหมือนไวกิ้งเลยอะทุกคน มาประมาณนี้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เนาะไม่มากก็น้อยเลยทุกคน สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับเจนโซอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเจนก็จะมาตัดผมกันเอ้ยตัดผมเอง <laughs> คือมันก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าผมเจนเนี่ยยาวมากในตอนนี้แล้วก็ร่วงหนักมากด้วยทั้งตอนที่แบบสระผมหรือไม่ก็ตอนที่แบบว่าสระผมตอนอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยเวลากวาดห้องทีก็คือนึกว่าตัวเองเป็นโรคไปแล้วและอย่างนึงก็คือปลายผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียหนักมากช่วงนี้ร้านทำผมก็คือไปไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะทุกคนเจนก็เลยโอเค เราจะตัดผมเองแล้วกันคือเจนก็ดูคลิปเยอะมากเลยนะคะทุกคนช่วงนี้เนี่ยเขาก็ฮิตผมทรงยูนาบีกันใช่ไหมคะที่แบบอะไรนะมัดหางมาแล้วก็ตัดอะไรเงี้ยแต่คือเราก็กลัวไงว่าแบบ หน้าฉันจะเป็นยูนาบีได้หรือเปล่า แต่มันก็มีอีกหลากหลายวิธีเลยเพราะเจนก็ดูเยอะมากก่อนที่เจนจะตัดสินใจที่จะตัดผมเองนะคะทุกคนเขาบอกว่าจะต้องโอเค แบ่งผมตรงนี้นะคะตามขวัญของเราเดี๋ยวหวีมาดีกว่าทุกคน <laughs> นี่เราจะเริ่มกันแล้วใช่ไหม <laughs> อยากจะสารภาพกับทุกคนว่าโอ๊ย <laughs> อยากจะสารภาพกับทุกคนว่าเจนอะเป็นคนที่ไม่ชอบหวีผมนะเพราะว่าแบบคือเราก็ดัดผมมานานแล้วใช่ป่ะเราก็ฝังใจว่าแบบ เนี่ยดัดผมเนี่ยเขาห้ามหวีผมนะเดี๋ยวผมมันจะคลายเร็วอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคไม่หวีเลยหลังจากนั้นก็ไม่หวีอีกเลยจ้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดนะทุกคนคือความจริงแล้วเนี่ยเราควรที่จะหวีผมเพื่อที่จะกระตุ้นเซลล์ของเส้นผมนะคะนี่ คือมันมีสองวิธีทุกคนที่แบบมัดแล้วก็ตัดอะคือเจนก็เห็นว่าแบบเขามีมัดเป็นแกะด้วยใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้เจนจะมัดเป็นแบบ หนวดอะทุกคนไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอันนี้คือสารภาพว่าแอบไปตัดมานะทุกคนหน้ามาที่เป็นด้านข้างคือเนี้ยไปดู TikTok มาแล้วเขาก็คือเหมือนกับแบ่งสองข้างอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ไขว้กันอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดให้มันแบบว่าเท่ากับรูปหน้าเราโอเค ก็จะทำการมัดนะจะเท่ากันไหมคือวิธีการตัดแบบเนี้ยเขาก็บอกว่ามันจะเป็นตัวยูทุกคนเวลาแบบว่ามันแบบอยู่ข้างหลังอะเราก็โอเคเราอยากลอง เราก็ทำการมัดไปก่อน กลัวมันจะสั้นมากเลยอะเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวตอนนี้มันเป็นยังไงวะ นี่ ยาวไปไม่ได้ นี่เราจะค่อยๆเลื่อน เอาตามที่เราแบบโอเคอะทุกคนรู้สึกเหมือนไวกิ้งเลยอะทุกคน <laughs> น่าจะได้นะประมาณนี้ ไม่รู้สั้นไปไหมแต่ก็ถ้าแบบมันจะไอ้นี่เราก็ค่อยๆแล้วกัน อุ๊ยทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะโอเค มา ประมาณนี้ ทุกคนมันเท่ากันไหมอ่ะ
A few moments later.
มันก็เหมือนจะแบบ เหมือนจะข้างนี้จะสั้นกว่าข้างนี้ไปนิดนึงปะ เดี๋ยวจะไปดูแก้งานแป๊บ โอเคทุกคนตอนนี้เจนก็เปลี่ยน location กล้องมาตรงหน้ากระจกนะเพราะว่าเจนก็จะมาเก็บรายละเอียดกันค่ะ พูดเหมือนเซียนเลยนะทุกคนแต่เนี่ยครั้งแรกโอเคมันก็ยังมีแบบว่าบางส่วนที่แบบยังยาวกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยเราก็จะมา เก็บรายละเอียดตัดน้องเขาออกไปนะคะ คือเจนอะเป็นคนที่ชอบผมแบบไม่ให้มันเท่ากันนะจริงๆแล้วอะเพราะว่า มันจะรู้สึกว่ามันผมหนาอะไรเงี้ยนี่ทุกคนก็คือจะให้ดูข้างหลังมันก็จะมีความ พอตัดแบบเมื่อกี้มันก็จะมีความเป็นตัวยู โอเคมันรู้สึกเปลี่ยนลุคไปบ้างปะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับการตัดผมครั้งนี้ของเจน คือมันก็แอบแอบทื่อไปนิดนึงนะ เพราะเราอะตัดตรงใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยไปแบบสไลด์สไลด์อะไรอย่างเงี้ยให้มันมี layer อะไรขึ้นอีกนิดหน่อย แต่รวมๆแล้วเจนก็รู้สึกชอบนะ คือเนี่ยเจนอะรู้สึกว่าตัวเองอะสั้นได้เท่านี้ประมาณนี้แหละกำลังดี เพราะว่าถ้าเกิดสั้นกว่านี้นะทุกคนก็คือ ไม่ได้จ้า ไม่รอดจ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนควรเตรียมกรรไกรที่มีความคมไว้นะคะ ทุกคนเพราะว่ากรรไกรที่เจนตัดเนี่ยมันไม่ค่อยคมใช่ปะมันก็เป็นเหตุที่ทำให้แบบผมไม่เท่ากันด้วยนะทุกคนคือแบบอยากให้ตัดแล้วก็มันก็แบบชึบชึบชึบขาดเลยอะไรเงี้ยแต่นี่คือต้องมาคอยแบบ ไอ้นี้ด้วยอะต้องคอยตัดให้มันขาดอะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเจนน่าจะค่อนข้างหนาด้วย แต่รวมๆแล้วเราก็โอเคนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเจนก็ต้องไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์ไหม <laughs> ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากที่จะตัดผมเองนะคะ ก็เป็นอีก trick อีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้เนาะไม่มากก็น้อยเลยทุกคน <laughs> และถ้าเกิดคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ